สวัสดีครับ อยู่กับครูพี่นุเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาขยายแปลงปลูกต้นกระชายกันนะครับ จากเดิมที่ปลูกเอาไว้หนึ่งแปลงนะครับ ผ่านไปประมาณเดือนกว่าๆ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูฝนนะครับ จากต้นเดียวเนี่ยเขาก็แตกหน่อออกมาได้ สี่ถึงห้า ต้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นกระชายหนึ่งแปลงเนี่ยเราจะสามารถขยายเขาออกมาปลูกได้อีก สองถึงสาม แปลงเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าเราจะต้องเตรียมดินอย่างไรสำหรับการปลูกกระชาย แล้วก็จะมีวิธีการในการแยกต้นหน่อจากแปลงแม่พันธุ์เดิมมาปลูกอีกแปลงหนึ่งเนี่ยทำได้อย่างไรไปดูกันเลยครับ อันนี้เป็นแปลงแรกที่ปลูกเอาไว้ในโซนพื้นที่ตรงนี้นะครับ เดิมทีเนี่ยก็จะมีแค่ต้นแม่ต้นเดียวนะครับ หลังจากนั้นเขาก็แตกหน่อมาอย่างอย่างกอตรงนี้นะครับ ก็มีสี่ต้นแล้วนะครับ ผ่านไป เดือนกว่าๆนะครับ แล้วก็ถัดมาตรงนี้แตกออกมาเป็นห้าต้นแล้วนะครับ เราก็ขยายออกมาได้อีกหลายแปลงเลยนะครับ ในการเตรียมแปลงปลูกนะครับ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นดินเหนียวเหนียวมากๆเลยนะครับ แต่ว่าต้นกระชายเนี่ยเขาชอบอยู่ในพื้นที่ที่เป็นดินร่วนมากกว่า เพราะว่ารากเขาจะเจริญเติบโตได้ดีกว่า แล้วก็การที่เราจะขุดรากเขาขึ้นมาเนี่ยก็ทำได้ง่ายกว่าด้วยนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องมีการปรุงดินใหม่นะครับ ครูพี่นุก็ใช้วิธีการในการพรวนดินก่อนนะครับ ก็ใช้พรวนดินปั่นลึกลงไปประมาณหนึ่งฟุตนะครับเพื่อให้ดินมันกระจายตัวนะครับ แล้วก็เติมอินทรีย์วัตถุเข้าไปครับ ตรงนี้ก็อัตราส่วนไม่ตายตัวนะครับ อย่างแรกที่เติมเข้าไปเนี่ยก็คือขี้เถ้าแกลบหรือว่าแกลบที่เผาแล้วนะครับ เขาก็จะช่วยในการเร่งราก แล้วก็ช่วยในการฆ่าเชื้อโรคได้ นะครับ เติมเข้าไปเนี่ยในปริมาณที่ดูว่าดินของเราเนี่ยมันไม่เกาะตัวกันจนเป็นก้อนใหญ่นะครับ เติมเข้าไปเพื่อให้ดินมันแยก แยกตัวจากกันนะครับก็ขึ้นอยู่กับความเหนียวของดินนะครับ เราจะเติมเยอะหรือเติมน้อยนะครับ ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นแกลบดิบนะครับ ตรงนี้ก็จะใส่ปริมาณไม่เยอะนะครับ ก็คือโรยให้เต็มผิวหน้าแปลงนะครับ ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ถัดไปก็จะเป็นเปลือกหอยป่นนะครับ เปลือกหอยป่นเนี่ยก็ช่วยเพิ่มแคลเซียมตามธรรมชาติทำให้ต้นกระชายเนี่ยเขามีความแข็งแรงนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีเปลือกหอยป่นนะครับเออจริงๆสามารถหาซื้อใน Shopee หรือ Lazada ได้นะครับแต่ถ้าใครไม่ได้ซื้อเนี่ยก็คือสามารถใช้เปลือกไข่ตากแห้งแล้วก็บดหยาบเอามาโรยได้เช่นเดียวกัน ก็ไม่จำเป็นต้องใช้เยอะก็ได้นะครับ ใช้เท่าที่มี นะครับ ถัดไปก็จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ก็ คุณพินุใช้ปุ๋ยมูลไก่อัดเม็ดเหมือนที่ปลูกผักเช่นเดิมนะครับ แล้วก็เพิ่มเข้าไปเป็นปุ๋ยผง มูลไก่ผสมกับมูลวัวนะครับ ตรงนี้อัตราส่วนที่ใช้เนี่ยก็คือพื้นที่หนึ่งตารางเมตรนะครับ เราจะใส่ปุ๋ยอินทรีย์หนึ่งกิโลกรัม นะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ทำการคลุกผสมดิน ให้เข้ากัน แล้วก็พร้อมที่จะปลูกได้แล้วนะครับ หลังจากที่เราเตรียมดินเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาแยกต้นหน่อที่เขาแตกออกมาไปปลูกยังอีกแปลงหนึ่งนะครับ ก็อุปกรณ์ที่จะใช้ก็จะเป็น ตัวจิ้มแบบนี้นะครับ เราจะใช้ตัวนี้นะครับ จิ้มลงไป ข้างล่างที่โคนมันนะครับ คือตัวต้นกระชายเนี่ยเขาก็จะมีการแตกหน่อออกมาจากต้นแม่นะครับ แตกออกมาข้างๆแบบนี้ แบบนี้แบบนี้นะครับ ดังนั้นเราจะทำการตัด ตัดตรงนี้ที่เขาแตกออกมาจากต้นนะครับทำให้ต้นที่ต้นหน่อที่เขางอกออกมาเนี่ยหลุดออกจากต้นแม่นะครับ วิธีการก็นี่นะครับแหวกกอนิดนึง นะครับ แล้วก็ ลงลงไปใต้ดิน ครับ มันจะมีส่วนที่ติดเนี่ยมันจะติดกับต้นแม่นะครับ แล้วก็กดนิดหน่อย แบบนี้นะครับ ปึ๊บกดลงไปนี่ แล้วต้นเขาก็จะหลุดออกมา นี่นะครับ อันนี้เป็นต้นลูกที่เขา งอกออกมาจากต้นแม่เดิมนะครับ ตรงนี้จะมีรอยแผลที่เขางอกออกมานี่คือตรงนี้นะครับ เขางอกออกมาจากต้นแม่ แล้วก็นี่คือรากของเขา ถ้ามันมีอยู่รากเดียวก็ใช้ได้เหมือนกัน อันนี้ต้นนี้เขาต้นใหญ่แล้วเขามีสองรากนะครับ อันนี้เป็นแปลงแม่เดิมนะครับ แล้วก็เราทำการย้ายออกมาแปลงใกล้ๆกันนี่ตรงนี้ก็จะเป็นต้นลูกเขาทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นต้นที่เราเพิ่งแยกออกมาเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวก็มาปลูกลงที่แปลงตรงนี้ แปลงตรงนี้เตรียมดินไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ เดิมทีเนี่ยปลูกผักนะ แต่ว่าพื้นที่ตรงนี้มันร่มเกินไปนะผักไม่สามารถที่จะโตได้ แต่ว่าต้นกระชายเนี่ยเขาโตได้เพราะว่าเขาอยู่ในพื้นที่รำไรก็โตได้แล้วนะครับ ระยะห่างก็ประมาณ สักห้านิ้ว จะชิดกว่าแปลงแม่นะครับ ตรงนี้ก็ทำการแหวกหลุม ดินตรงนี้ผสมแล้วเรียบร้อย แล้วก็ต้นกระชายนะครับ ใส่ลงไปได้เลย เราจะหมุนหมุนต้นเข้านิดนึงนะ แล้วก็วางลงไป เสร็จแล้วก็กลบดินครับ และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเราเตรียมดินเสร็จเรียบร้อยก็ทำการแยกหน่อออกมาจากต้นแม่นะครับ ดูว่ามีรากติดมาไหม ถ้ามีรากติดมาแค่เส้นเดียวเนี่ยก็นำมาปลูกได้แล้วนะครับ แปลงที่เราเตรียมดินไว้แล้วเนี่ยก็ทำการนะครับแหวกหลุมเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เอาต้นใส่ลงไปประมาณ นิ้วกว่าๆนะครับ แล้วก็ทำการกลบดิน เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมที่จะเติบโตได้แล้วในแปลงนี้เนี่ยผมปลูกชิดนิดนึงนะครับ เพราะว่าเรามีต้นเยอะนะครับ สำหรับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็เดิมทีปลูกผักกับปลูกกระชายนะครับ แต่ว่ามีแค่กระชายอย่างเดียวที่โตได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่ใต้ร่มเงาของมะพร้าวเป็นร่มรำไรนะครับ มีแสงแดดแค่เล็กน้อยนะครับ ผักเขาก็โตไม่ไหวนะครับ เพราะเขาได้แสงน้อยเกินไป แต่ก็จะมีต้นกระชายนี่แหละที่เขาเห็นไหมครับ โตงามมากๆเลย ก็ แยกออกมาปลูกกระชายให้เต็มพื้นที่ตรงนี้ซะเลยครับ สำหรับท่านใดถ้าหากว่ามีคำถามนะก็สามารถที่จะคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ติดตามชมในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ครูพี่นุกก็ลากันไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย